สุดยอดปาฏิหาริย์สุดยอดสิ่งเหลือเชื่อ สุดยอดสิริมงคลยากที่จะเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นแล้ว แผ่นป้ายเปิดงานประจำปี วัดกำแพง บางขุนเทียนกรุงเทพ วันที่สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเปิดป้ายใส่โป่งลอยสวรรค์ขนาดใหญ่ ที่วัดกำแพงบางขุนเทียนกรุงเทพ บัดนี้ได้ลอยมาตกลงตรงหน้ารูปปั้นขนาดใหญ่สูง สิบสอง เมตร รูปท่านท้าวเวสสุวรรณพญายมราช เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดแห่งจาตุมหาราชิกาภูมิ ซึ่งได้กำลังดำเนินการปั้นและกำลังติดดวงพระเนตรด้วยหยกสีแดงของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โต เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ซึ่งท่านสร้างไว้ด้วยหยกขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางสองนิ้วเศษ เป็นสีแดงติดดวงพระเนตร ถวายท่านท้าวเวสสุวรรณพญายมราช และอุณาโลมด้วยหยกสีเขียวหยกจักรพรรดิหยกโบราณสมัยรัชกาลที่ห้าติดที่พระอุณาโลม และถวายหัวแหวนพระธรรมรงค์ทั้งสิบนิ้วถวายแด่ท่านท้าวพญายมราช ตลอดจนติดสร้อยสังวาลด้วยหยกสีเขียวและหยกสีแดงของโบราณสมัยรัชกาลที่ห้าถวายท่านท้าวในโอกาสวันที่สองมีนาคมสองเป็นเวลาเดียวกันกับที่ทางวัดกำแพง มีงานประจำปีฉลองหลวงพ่ออู่ทองและหลวงปู่ไป เกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณอันยิ่งใหญ่ของวัดกำแพงอำเภอบางขุนเทียนเขตบางขุนเทียนจังหวัดกรุงเทพก็ได้ทำการปล่อยป้ายเปิดงานในวันเดียวกันคือวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งป้ายดังกล่าวประดับด้วยโป่งลอยโป่งสวรรค์ขนาดใหญ่จำนวนมาก เมื่อท่านเปิดแล้วโป่งลอยได้นำป้ายและจดหมายเหตุและบันทึกการ์ดงานประจำปีของวัดกำแพงบางขุนเทียน ได้ลอยผ่านกาลเวลาใช้เวลาร่วมประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง ลอยเข้าไปในอากาศ ทวนกระแสลมกระแสพายุต่างๆ ผ่านมาถึงที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี และได้ตกลงตรงหน้าด้านหน้าขององค์รูปท่านท้าวเวสสุวรรณเทวมหาราชผู้ยิ่งใหญ่แห่งจาตุมหาราชิกาภูมิ ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ด้วยปาฏิหาริย์อันเหลือเชื่อเหลือเกิน เป็นสิ่งที่ยากยิ่งเหลือเกินที่จะเกิดขึ้นได้ในโลกนี้ แต่บัดนี้สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว เป็นปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่ เป็นนิมิตหมายอันยิ่งใหญ่ ที่ท่านท้าวเวสสุวรรณและหลวงพ่อไปล่วัดกำแพง มีบุญสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ด้วยบุญญาฤทธิ์บุญญาภินิหารอันสูงยิ่ง ฉะนั้นท่านทั้งหลายทราบแล้วพึงอนุโมทนาสาธุการ และสามารถมีส่วนร่วมได้ในการสร้างท่านท้าวเวสสุวรรณพญายมราช สูง สิบสอง นิ้ว เอ้ย สูง สิบสอง เมตร ขอประทานอภัย สูง สิบสอง เมตร ขนาดใหญ่ ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งท่านกล่าวว่า เป็นองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี และจึงขอบอกกล่าวแก่ท่านผู้ที่มีบุญญาภินิหาร มีบุญสัมพันธ์ร่วมกับองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณพญายมราช ปรารถนาจะมีส่วนร่วมก็เชิญร่วมได้ตามอัธยาศัย ครับ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาลชิกายักขพันตาภัททภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะพยัคฆาพยัคฆังมณิเหหมดอิติสัมมาสัมพุทธัสสะพระอรหังรักษาสาธุสาธุสาธุขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒน์พัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล แก้วแหวนเงินทองโชคลาภวาสนาบารมีจงไหลมาเทมาหัสสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรสิ่งชั่วร้ายอปีจันไรทั้งหลาย คนร้ายคนชั่ววิญญาณร้ายวิญญาณชั่วโรคร้ายโรคหาโรคระบาด สิ่งชั่วร้ายอปีจันไรอาถรรพ์ทั้งหลายจงวินาศสิ้นไปจากกายสังขารของทุกท่านด้วยอานุภาพแห่งท่านท้าวพญายมราชและอานุภาพแห่งหลวงพ่ออู่ทองและ อานุภาพหลวงพ่อไปวัดกำแพงด้วยพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพสังฆานุภาพจงทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุ
อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระเตมีโพธิสัตโตพินโยด้วยเนกขัมมบารมี พระชินสี อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพรรณรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่ วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมีอเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นะโมข้าจะไหว้พระมหาชนกโพธิสัตโตพินโยด้วยวิริยะบารมีพระชินสี
อุบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองฉับพลันรังสีพระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมีอเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้าข้ามฝั่งข้ามด้วยสำเภาแก้วข้ามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ลอยล่องข้ามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธนะโมข้าจะไหว้พระสุวรรณสามโพธิสัตโตอิน